realme X9 Pro หลุดสเปคมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 870 5G ให้แรมมา 12 กิกกล้องหลัง 50 ล้านพิกเซล การชาร์จที่เร็วถึง 65 วัตต์ ลุ้นเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ vivo V21 SE ผ่านการทดสอบจาก AI Benchmark แล้ว ยืนยันว่าจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 720G อาจจะเปิดตัวในเร็วๆนี้ด้วย Huawei P50 Pro อาจจะกลับมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลที่มีความละเอียดที่สูงถึง 2.5K ลุ้นเปิดตัวช่วงปลายเดือนนี้ครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ
Have you ever
พูดข่าวที่คลิปนี้จะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงไอทีสำหรับใครนะครับ ช่วงนี้ถ้ามีโอกาสได้ออกไปข้างนอกนะครับ ก็อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆนะครับ ยกการ์ดของตัวเองให้สูงที่สุด เพื่อป้องกันตัวเราจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ครับ เพราะถ้าเราติดเชื้อแล้วเนี่ยคนรอบข้างก็อันตรายไปด้วยเช่นเดียวกันนะ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ มาที่ข่าวแรกครับ ยังคงมีเบาะแสหลุดออกมา ให้เราได้ทราบกันอย่างต่อเนื่องสำหรับตัวโทรศัพท์มือถือ realme X9 Pro ว่าที่โทรศัพท์มือถือรุ่นท็อปจากทาง Realme นะครับที่ล่าสุดมีการปรากฏขึ้นบนเว็บไซต์ชื่อดังอย่าง Geekbench จาก Geekbench เปิดเผยให้เราได้ทราบว่า realme X9 Pro ที่มีรหัสชื่อว่า RMX 3366 ได้แก่ชิปเซ็ตที่ใช้เป็น Qualcomm Snapdragon 870 5G พร้อมกับ RAM 12 GB และระบบ Android 11 โดยมีผลทดสอบในเรื่องของการประมวลผลนะครับแบบ Single Core ทำคะแนนไปได้ถึง 1,022 คะแนนเลยทีเดียว และมีระบบ Multi Core ถึง 3,054 คะแนน ซึ่งอยู่ในระดับเดียวกับโทรศัพท์มือถือเรือธงของ Samsung ใน Galaxy S21 Plus และ OnePlus 8 Pro ข้อมูลในครั้งก่อนมีการระบุว่า realme X9 Pro จะมาพร้อมกับหน้าจอที่มีขอบโค้งนะครับทั้งสองข้าง และจะมีการเจาะรูกล้องเอาไว้ด้วยนะครับในส่วนของกล้องหน้า กล้องหลังให้มา 3 ตัวเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซลของ Sony IMX 766 และฝาหลังมีดีไซน์กระจกแบบด้านนะครับรองรับการชาร์จที่เร็วถึง 65 วัตต์ Super Discharge แต่อย่างไรก็ตามนะครับยังไม่มีข้อมูลวันเปิดตัวอย่างแน่นอนของตัว realme X9 Pro ว่าจะเป็นรุ่นใหม่จะเป็นรุ่นไหนนะครับยังไงถ้ามีข้อมูลมากกว่านี้จะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาต่อที่ข่าวที่ 2 ครับ เมื่อเร็วๆนี้เนี่ยทาง vivo ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนในรุ่นของ vivo V21 5G เจ้าตัว V21 21e ก็มีนะครับ รวมถึง V21e 5G ซึ่งมีหลายรุ่นมากเลย และวางขายในบางประเทศแล้วด้วย แต่ยังมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ออกมาเพิ่มเติมติดๆกันนั่นคือ V21 SE ครับ โดยล่าสุดนะครับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยได้ผ่านการทดสอบบนแพลตฟอร์ม AI Benchmark เป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับยืนยันสเปคบางส่วนนะครับ เจ้าตัว vivo V21 SE ได้ผ่านการทดสอบบนแพลตฟอร์ม AI Benchmark โดยใช้ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 720G พร้อมกับหน่วยความจำ RAM 8 GB และระบบ Android 11 ซึ่งตรงกับข้อมูลที่เคยปรากฏบนฐานข้อมูลของ Geekbench ก่อนหน้านี้ อีกด้านหนึ่งนะครับ vivo V21 SE นั้นยังคงปรากฏอยู่บน Google Play Console โดยมีหน้าจอแสดงผลความละเอียด Full HD Plus 440 ppi ส่วนรายละเอียดอื่นๆนั้นยังไม่มีการเปิดเผยออกมาในขณะนี้นะครับ เป็นไปได้ว่า vivo V21 SE นั้นจะเปิดตัวให้เราได้เห็นกันในเร็วๆนี้ที่ประเทศจีนหรืออาจจะเป็นอินเดียนะครับ ส่วนจะเข้ามาวางขายในไทยหรือไม่เนี่ย อันนี้ต้องรอดูทาง vivo ประเทศไทยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ มาต่อที่โทรศัพท์มือถือของค่ายแดนมังกรอย่างหัวเว่ยกันบ้างนะครับ ยังคงมีเบาะแสออกมาอย่างต่อเนื่องสำหรับตัวโทรศัพท์มือถือกล้องเทพอย่าง Huawei P50 Series โดยเฉพาะภาพตัวเครื่องที่มีภาพ render หลุดออกมา ดูเปลี่ยนไปแล้วก็แหวกแนวจากรุ่นก่อนหน้านี้อยู่พอสมควร ล่าสุดวันนี้ก็มีข้อมูลรุ่นใหม่เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ข้อมูลล่าสุดนี้นะครับถูกเปิดเผยมาบนสื่อสังคมออนไลน์ของจีนหรือ Weibo โดยระบุจากทาง Digital Chat Station เจ้าเก่าของเรา โดยเป็นภาพ screenshot ที่คาดว่าน่าจะเป็นหัวเว่ยโดยตรงนี่แหละ ซึ่งระบุว่า Huawei P50 Pro นั้นจะมีหน้าจอเจาะรูวางกล้องหน้าในอัตราส่วน 20:9 โดยหน้าจอนั้นจะมีความละเอียดที่สูงมาก หรือระดับประมาณ 2.5K เลยทีเดียว นอกจากนี้ตัวเครื่องยังมีการเชื่อมต่อเครือข่าย 5G และ Wi-Fi 6 Plus เป็นมาตรฐานล่าสุดด้วยสเปคของ Huawei P50 Series นั้นตามรายงานระบุว่าจะมีทั้งหมดถึง 3 รุ่น ได้แก่ Huawei P50 P50 Pro P50 Pro Plus โดยทั้ง 3 รุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอที่มีขอบโค้ง ภายในขับเคลื่อนด้วย Kirin 9000E หรือจะเป็น Kirin 9000 พร้อมกับกล้องหลังที่มีเซ็นเซอร์รับภาพเป็นของ Sony IMX 800 ที่ได้รับการปรับแต่งมาเป็นพิเศษ แบตเตอรี่ 4,300 มิลลิแอมป์ที่รองรับการชาร์จที่เร็วแบบเสียบสาย ความกำลังชาร์จที่ 66 วัตต์ ชาร์จไร้สาย 55 วัตต์ โดยคาดว่าจะเปิดตัวในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้ครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือข่าวสารดีทั้งหมดที่เอามาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้นะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีและก็เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดไลค์กันได้นะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย